สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะคุณขา กล้วยเชื่อมคุณฝีมือคุณย่านะคะดูสีซะก่อน อร่อยมาก อันนี้คือกล้วยเชื่อมก่อนมื้ออาหารนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมว่าง มันอร่อยมากเลยแล้วสีมันสวยมากเลยค่ะ ดูสีสิ เอียงมากไม่ได้มันจะหกนี่คุณย่าตักรอไว้ อืม ฝีมือคุณย่า คุณย่าคือใครคะ คุณย่าแทนแทนค่ะ อืมกินก่อนอาหารนะ เดี๋ยวจะกินอาหารต่อ เออกินอาหารเย็นต่อ อืม อร่อย กินหมดไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องค่อยๆกินค่ะ กินหมดแล้วทำไมคะ น้ำตาลในร่างกายมันจะเยอะมากเกินไป อ่า อร่อยอืมเอาอีก อืม อร่อย เอาสีสก่อนเห็นไหม ฝีมืออย่างกับ professional นะ <laughs> อืมค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ พักก่อน เดี๋ยวไปกินอาหารกันต่อนะคะ